ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิ การันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีศรีอโยธยานะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ หรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหา หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในราศีกรกฎนะครับ แต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิด หรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟาก หลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้ว อาจจะไม่ใช่ราศีกรกฎอย่างที่คุณเข้าใจ อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณ มีข้อดีข้อเสีย หรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้าง หากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงปักหลังของเดือนเมษายนนี้ จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ในช่วงนี้คุณก็จะวุ่นวาย หรือจะต้องเกี่ยวพันอยู่ สองสาม เรื่องใหญ่ๆ อันดับแรกก็คือจะต้องเกี่ยวพันกับเรื่องของที่อยู่อาศัย หรือบ้านช่องของเรา ไม่ว่าจะเป็นการโยกการย้าย การเอ่อรีโนเวท คือการตกแต่งใหม่ หรืออาจจะต้องไปจัดการในเรื่องของการซื้อการขายการโอน เกี่ยวกับเรื่องบ้าน เรื่องคอนโด เรื่องที่ดินต่างๆนะครับ ก็จะมีโอกาสที่เราจะต้องไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน หรือไม่ก็เป็นเรื่องที่สองก็อาจจะมีคนในครอบครัวหรือเครือญาติของเรา มีเรื่องหรือว่ามีเหตุที่ทำให้เราต้องยื่นมือยื่นไม้เข้าไปจัดการกับภารกิจสำคัญสำคัญที่จะต้องเกิดขึ้นในช่วงนี้ หรือไม่ก็ คุณอาจจะต้องเอ่อต้องการที่อยากจะซื้อนะครับ หรืออยากจะได้ทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นที่เป็นคอนโดเป็นรถนะครับ ก็แล้วแต่ก็มีโอกาสที่คุณจะต้องเข้าไปดูเข้าไปจัดการหรืออย่างน้อยก็เข้าไปทำภารกิจในด้านนี้ ฉะนั้น สาม เรื่องนี้จะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนเมษายนนี้นะครับ แต่ก็มองว่าเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องบวก คือทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงระยะเวลานี้ ใน สาม เรื่องนี้ถือว่าเป็นคุณสำหรับเรา ถือว่าไม่น่าจะมีประเด็นหรือมีปัญหาที่ทำให้สิ่งที่คุณทำเนี่ยจะต้องเกิดความเสียหาย หรือทำแล้วไม่ดีคงไม่ใช่คำตอบในเรื่องเรื่องนั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของงานก็ต้องมาวิเคราะห์กัน เพราะว่าตำแหน่งของดาวการงานของคุณเนี่ยคือตำแหน่งของดาวอังคาร โคจรตกในเรือนของวินาศ ถ้าคุณทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือน ก็ต้องบอกก่อนว่าในช่วงนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยน จะเปลี่ยนตำแหน่งหรือเปลี่ยนหน้าที่ที่คุณทำอยู่ เปลี่ยนตำแหน่งจากตำแหน่งหนึ่งไปสู่ตำแหน่งหนึ่ง หรือเปลี่ยนหน้าที่จากภารกิจที่คุณทำอยู่อาจจะไปรับภารกิจใหม่ หรืออาจจะมีงานเพิ่ม แต่ว่ารายได้หรือผลตอบแทนอาจจะยังเท่าเดิมอยู่นะครับ ฉะนั้นการขยับหรือการปรับเปลี่ยนตรงนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าคุณอยากจะย้ายสังกัดหรือย้ายค่ายใหม่ ก็ถือว่าในช่วงจังหวะเวลานี้มีโอกาสที่คุณจะหางานใหม่ หรืออาจจะไปสมัครงานไว้แล้ว มีโอกาสที่จะต้องได้เริ่มต้นงานใหม่ ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกัน แต่โดยรวมแล้ว ถ้ามีการปรับเปลี่ยนหรือมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานใหม่ ก็ให้อดทนได้จนถึงปลายเดือนพฤษภาคม เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเข้ารูปเข้ารอยมากกว่านี้นะครับ แต่ถ้าคุณทำอาชีพอิสระหรือทำงานส่วนตัว นั่นแปลว่างานของคุณในตอนนี้ก็ต้องเป็นงานที่ต้องออกไปพบปะผู้คน outdoor ขยายตลาด หรืออาจจะไปรีคูดหรือว่าไปนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของเนื้องาน ถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องดี แต่ถ้าไม่ได้เป็นแบบนี้ตอนนี้งานอาจจะน้อย หรืองานอาจจะต้องโดนควบคุม เพราะตอนนี้ในเรื่องของโรคระบาดต่างๆ บางทีการทำภารกิจหรือทำงานอะไรก็แล้วแต่ มันทำได้อย่างไม่ค่อยคล่องตัวมากมายนัก ก็อาจจะเกิดปัญหาตามมา เพราะว่าตกเรือนวินาศนี้อาจจะต้องเป็นเรื่องที่มันดูไม่ดีสักหน่อยนะครับ แต่ถ้าคุณฝ่าฟันและอดทนไปได้ หลังพ้นสิ้นเดือนพฤษภาไปแล้ว ปัญหาในเรื่องของเนื้องานน่าจะคลี่คลายลงนะครับ ก็เอาใจช่วยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ เรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของการเงินดูบ้าง ถึงแม้ตำแหน่งดาวการงานของเราไม่ดี แต่ตำแหน่งดาวการเงินถือว่าให้คุณมาก เพราะตำแหน่งของดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวการเงินเนี่ยโคจรตกในเรือนของกัมมะ และก็มีตำแหน่งและได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดด้วย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่การเงินของเรามีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามา ไม่ว่าสิ่งที่คุณทำอาจจะเป็นค่าเบิก หรืออาจจะได้ target หรืออาจจะได้ยอดขาย หรือคุณอาจจะทำอาชีพหลายๆอาชีพ แต่มันมีบางอาชีพที่อาจจะให้ผลตอบแทนที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว หรือพูดง่ายๆคือมีเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับเรื่องของเงินที่ได้มาจากการทำภารกิจภารกิจใดภารกิจหนึ่งก็มีโอกาสที่จะได้ หรือแม้กระทั่งการขายทรัพย์สิน ก็ถือว่ามีโอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามา ถือว่าเป็นหน้าที่ที่คุณได้ active แล้ว โอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตมีโอกาสเป็นไปได้ จึงสรุปในเรื่องการเงินว่าในช่วงเดือนนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์หรืออาจจะการเงินไม่เอ่อไม่ไม่หลุด แล้วก็ไม่ขาดช่วงขาดตอน ถือว่ายังหมุนเงินหรือหาเงินมาได้ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเป็นคนที่การเงินไม่ดีนะ คือได้มาก็ต้องจ่าย ได้มาก็ต้องเสียไป ฉะนั้น หากคุณได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตมาในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องบริหารการเงินให้ดีนะครับ เพราะถ้าบริหารไม่ดีเดี๋ยวเอาไปใช้จ่ายในเรื่องที่มันไม่เป็นสาระ เดี๋ยววันใดวันหนึ่งที่ดาวการงานโคจรตกในเรือนชะตาที่เสียก็จะดูไม่ดี จะต้องเหนื่อยกับเรื่องของการหาเงินตลอดเวลา ฉะนั้นถ้าได้เงินมาแล้วก็ต้องบริหารการเงินให้ดีจะได้ไม่เกิดปัญหาในภายหน้านะครับ ก็แค่ฝากเอาไว้เรื่องการเงินนะครับ เรามาดูในเรื่องของความรักดูบ้างนะครับ ตำแหน่งของดาวความรักคือตำแหน่งของดาวพระเสาร์ แต่ดาวพระเสาร์ตอนนี้เล็งลัคนาในด้านหนึ่งคือเอ่อความรักและความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ชีวิตคุณเนี่ยค่อนข้างโอเคค่อนข้างดี แต่เสาเล็งลัคนาเป็นตำแหน่งของพินทุบาท พินทุบาทก็แปลว่าดวงแตกดวงร้าวเรื่องความรัก ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้ก็อยากจะให้คุณแค่เข้าใจมันแล้วก็โอนอ่อนผ่อนตามกับแฟนกับคู่ครองของคุณ ถ้าโอนอ่อนผ่อนตามแล้วปัญหาในเรื่องเรื่องนี้คิดว่าคงไม่น่าจะมีอะไรรุนแรงนะครับ ก็คือแค่ตามใจคนเราอยู่กันมาสักระยะหนึ่งบางทีอาจจะมีความคิดความเห็นไม่ตรงกันบ้าง แต่ก็ไม่ใช่เป็นประเด็นใหญ่ที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ชีวิตของคุณต้องจบลง ต้องขัดแย้งกันรุนแรง หรือว่าต้องหย่าขาดจากกัน คิดว่าคงไม่น่าจะเป็นแบบนี้ ความสัมพันธ์ของคุณก็ยังลงตัวอยู่ คือยังดำเนินชีวิตหรือใช้ชีวิตกันเป็นปกติอยู่นะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งผมว่าในช่วงนี้ก็ยังถือว่าไปได้ดีเลยทีเดียวยังไม่ได้มีเหตุหรือมีปัญหาที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคนที่คุณโฟกัสอยู่เนี่ยต้องจบต้องมีปัญหาต้องเลิกกันคิดว่าความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ยังดีอยู่การคบหาเปิดใจหรือการพัฒนาความสัมพันธ์ก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีถือว่าความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้ค่อนข้างลงตัวหรือไปได้สวยเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภเท่าที่ผมดูก็พอจะมีบ้างเพราะว่าตำแหน่งของดาวโชคลาภของคุณคือตำแหน่งของดาวศุกร์นะครับแต่ศุกร์ตกในเรือนกรรมะก็ลองเสี่ยงโชคดูบางทีการที่คุณทำอะไรก็แล้วแต่แบบไม่คาดคิดคาดฝันบางทีมันมีโอกาสที่จะได้เข้ามาแบบฟลุกๆด้วยเช่นกันนะครับแต่ถ้าคุณจะขายทรัพย์ขายบ้านขายที่ในช่วงระยะเวลานี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะขายได้หรือไม่ก็มีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นพินัยกรรมมรดกที่ดินหรือเงินประกันชีวิตต่างๆก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับช่วงนี้เรื่องสุขภาพคงไม่น่าเป็นห่วงอะไรแต่ถ้าจะห่วงก็ห่วงอยู่สองเรื่อง หนึ่งห่วงในเรื่องของบริวารลูกน้องที่อาจจะลาออกหรือทิ้งงานหรือทำให้เกิดความเสียหายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเนื้องาน ถ้าเรา control ก็ไม่น่ามีปัญหาแต่ถ้าไม่ control ก็ต้องระวังเรื่องของการที่ลูกน้องเราทำงานผิดพลาดหรือทำงานให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นแต่ถ้าไม่มีบริวารก็ตีเป็นเรื่องของบุตรหรือตีเป็นเรื่องของลูกซึ่งช่วงนี้ลูกอาจจะดื้ออาจจะซนอาจจะไม่ค่อยฟังเราก็อาจจะต้องเอ่อเคี่ยวเข็นหรือว่าสอนสั่งมากขึ้นกว่าปกติฉะนั้นมันก็เป็นเพียงแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นหลังจากพ้นปลายเดือนหน้าไปแล้วปัญหาเรื่องนี้ก็น่าจะคลี่คลายลงฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้หากคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สาม ไอ ดี ไลน์ ก็คือ HORO วี ไอ พี underscore เจ็ด แปด เก้า เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ